สมาชิกท่านใดมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ ขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อคณะกรรมาธิการครับ
สิบเอ็ด คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค หนึ่ง นายกำพล สุภาแพ่ง สอง นางกัลยาใหญ่ประสาน สาม นายชินโชติแสงสัง สี่ นางแดงกองมา ห้า นายเทวฤทธิ์มณีฉาย หก นายนรเศรษฐ์ ปรัชญากร เจ็ด นายนิฟาริส ระเด่นอาหมัด แปด นายนิรัตน์อยู่ภักดี เก้า นายประภาสปิ่นตกแต่ง สิบ นายพรชัย วิทยเลิศพันธ์ สิบเอ็ด นางสาวมณีรัตน์เขมวงศ์ สิบสอง นายวิรยุทธ์สร้อยทอง สิบสาม นายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสี สิบสี่ นางสมศรีอุรามา สิบห้า นายสุนทรพฤกษพิพัฒน์ สิบหก นายอลงกตวรกี สิบเจ็ด นางอังคณานีละไพจิตร และ สิบแปด นายอัสดาง แสวงการ